คาถาบูชาพระศีวลีพระอรหันต์ผู้มีลาภมานโมตัสสะภควะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธะนโมตัสสะภควะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธะนโมตัสสะภควะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธะศีวลีจ่ามหาเถโลเทวตานารปูชิโตโสระโหปัจจะยาทิมหิอาหางวันทามิตังสธาศีวลีจ่ามหาเถโลยักขะเทวาพิปุโตโสระโหปัจจะยาทิมหิอาหางวันทามิตังสธา สีวลีเถระคุณนางเอตังโสธีลาพังพระวันตุเมสีวลีจะมหาเถโลเทวตานะระปูชิโตโสระโหปัจยาทิมิอหังวันธามิตังสธาสีวลีจะมหาเถโลยักษะเทวาพิปุโตโสระโหปัจยาทิมิอหังวันธามิตังสธาสีวลีเถระคุณนางเอตังโสธีลาพังพระวันตุเมสีวลีจะมหาเถโลเทวตานะระปูช wow no ิโตโสระโหปัจยาทิมิอหังวันธามิตังสธา สีวลีจ่ามหาเถโลยักขะเทวาพิปูโตโสรโหปัจจายาธิมหีอหังวันทามิตังสธาสีวลีเถระคุณนางเอตังโสธิลาพังพระวันตุเมขอให้มีโชคลาบขอให้ร่ำรวยเงินไหลนองทองไหลมาทำอะไรก็สำเร็จทุกประการสมความปรารถนาสาธุสาธุสาธุ